สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาที่จังหวัดอุดรมีชัยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่โก๊ะสำโรงนะครับพบกับอาจารย์สุขุมนะครับอาจารย์สุขุมจะเก่งเรื่องการทำเสน่ห์ใช่ไหมอาจารย์ ทำเสน่ห์ทำเรื่องมนต์ดำเรื่องเอ่อผัวเมียนะครับที่มีปัญหากันที่เลิกลากันไปอาจารย์ก็จะเก่งมากนะฮะวันนี้ผมก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ลองสักน้ำมันนะฮะจะเป็นสาริกาให้ละอาจารย์ทำสาริกาให้นะทมทมสาริกาอาถรรพ์อาจารย์ เดี๋ยวผม นี่เลยนะครับ
สาธุอายุวนะสุขะเงินประเดปเนียเนียนาเวโรยทรงไว้บานสำไรโดยเสกได้พัฒนา
อันนี้อาจารย์เขมรนะครับที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุดรมีชัยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาพาท่านมาเลยนะฮะอาจารย์จะทำให้
นั่งเป็น
โอเคนะ
กราบสามสามครั้ง แล้วก็อธิษฐานตัวเองอยากจะอยากได้อะไรอยากประสงค์ที่จะได้อะไรหาอะไรก็ประสงค์ในตัวเองขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ครูบาอาจารย์นี่ก็ช่วยข้าข้ามาประสงค์คือข้ามารับเรียนจากอาจารย์นี่ก็ให้มีโอโชคดีโรซีก็สกกับเมียกับผัวหาหาอะไรก็ไปเจอที่ไอ้คน นายคนรอยอะไรก็สวัสดิ์บานโชคบานชัย
มีเงินเยอะๆ
ครับ
เงินเราเจริญเจริญ
เราจำเต้าประธานนี่ เราจำไม่ได้เต้ารู้จะเรามามองเนาะ นะโมตาสะเภกเวโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาสะเภกเวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตาสะเภกเวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสเภกเว อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจิจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตนโตรปสะตัวเมสาติสถาติวิมนุสนังพุทโธเภกเวติตังอะระหะ เตกนาสังยุตังพุทธังเสสามิตังจพุทธังเอเมหิสาการิหิอภิโปเจยมิสวาคาโต เภกเวตาธโมสันเตนเตกออากาโกปะสิโกโอปนายโกปัจจตังเวตาโปวิโยหิติตังสวาคาตาติกนสังยุตังพุทธังเสสามิตังจพุทธังเอเมหิ สการิหิอภิโปเจยมิโสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามัย จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจตาริโพสายุกินอัฏฐโพสะภุกเลียเอภควโตสาวกสังโฆอาเนโยปาหุเนโย เตกเนโยอัญญลิกเนโยนตรังปัญญเขตังโลกสาติตังโสปฏิปันนาติกุณสังยุตังสังขังเสสามิตังจะสังขังเอเมหิ สการิหิอภิโปเจยมิวันติมิจิตยังสัพยังสัพพทาเนสปฏิทิตังสาไร ริกเทโตโพปวทังปุตรุปังสกลังสติเอเจวมาจันตังนมัสมายังนมัสมานรัตนตยังยังปัญญปิสตังลัทังสัสสานเพียเวน นะหันตารายโยขยมทรงนมัสการลึกหัตถาออนเซไสบังกุมกุลเตียงใบปัวไตรโลกาจา សូមបនកងកុសលឲ្យបានដល់យើងខ្ញុំណាពេញពោស្មើធារាដូចចលសាធំទូលាយសូមឲ្យកំចាត់បងអភិមង្គលទាំងឡាយឲ្យជះចាក់ចុះចេញឆ្ងាយក្តីអន្តរាយកុំបីមានដោយកម្លាំងអនុភាពបញ្ញលៀបជាប្រធានកងបុណ្យសីមានសូមអង្គសានគុំមិនមកដោយគុណនមស្ការត្រៃរតនាប្រសើរខ្ពស់សូមអានិសង្សនោះដាក់ដល់ឋាននិព្វានហងគុណចាំថាតាមខ្ញុំឧកាសៈ
อุกาสะ
วันทา
วันทา
มิพันเต
มิพันเต
สัพเพียง
สัพเพียง
อปราเทียง
อปราพัง
ขมัทธเม
ขมันทเม
พันเต
พันเต
วิยกตัง
วิยาคตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ทาตาเพียง
ทาตาพัง
สาธุ สาธุ
สาธุ
อะนะโม
อะนะโม
ทามิกราบ
ทามิกราบ
มือขึ้น อุกอาสัพเพียง
โออาสัพพัง
อปราเทียง
อปราพัง
ขมัทธเม
ธรรมันทเม
พันเตกราบ
พันเต กราบ
อุกาสะ
อุกาสะ
รัตตะ
รัตตะ
เยนะ
เยนะ
กะทัง
กะทัง
สัพเพียง
สัพพัง
อปราเทียง
อปราพัง
ขมัทธเม
ธรรมันทเม
พันเต
พันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมา
คามา
มิพันเต
มิพันเต
วันเตมิ วันเตมิ
วันเตมิ
สัพเพียง
สัพพัง
อปราเทียง
อปราพัง
ขมัทธเม
ธรรมัทเม
พันเต
พันเต
ยากตัง
ยากตัง
บุญญัง
พุทยัง
ไมหัง
ไมหัง
ติตาเพียง
จิตตเพียง
สาธุ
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 อะนะโม
อะนะโม
ทามิ
ทามิ
สะเกกาเมจรูเปกเรเสเคจันลิเควิมาเนติเประเทจกิเมจากากวัตุมิเทเคภูมิจายนเตเยเจเจลชมิสากนเถปเนเกติทันตาสันเกยังมณิระวะจานัง สาธโนสาธโนเมสนันโตธรรมสวนกาโลอายัมพตันตาธรรมสวนกาโลอายัมพตันตาธรรมสวนกาโลอายัมพตันตาอิหิหิอักระยันตังสันตังหิหิ เลยนตังสันตังหิหิยนตังสันตังวิตังกรีหิครูปิครูกองแควมหาสุมครูปิกองกองแควมหาสตุม เออไปจอดจึงเอาจางเต้าไปจอดจึง
สวัสดีครับตอนนี้อาจารย์กำลังจะรออยู่นะฮะ นะฮะ นอนเลยใช่ไหมอาจารย์
นะครับ
ครับผม ตอนนี้กำลังอาจารย์จะฝนอยู่นะครับกำลังจะทำพิธีอยู่ตอนนี้ผมให้อาจารย์ทำพิธี เรื่อง เสน่ห์นะครับอาจารย์สุขุมก็จะเก่งมากๆเลยที่จังหวัดอุดรมีชัยนะครับ อำเภอโกะสำโรงใช่ไหมอาจารย์หรือว่าตลาดโกะสำโรง
อำเภอสำโรง
อำเภอสำโรงอยู่ทางเข้าสุรินทร์นะครับวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะมาเจาะลึกที่บ้านอาจารย์เลยฮะบ้านอาจารย์สุขุมเป็นที่นิยมมากฮะสำหรับชาวชาวเขมรที่อยู่ที่นี่นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ มาลอง มาสักการะอาจารย์นะครับ โอเคอาจารย์ โอ้ร้อนมากเลยวันนี้ ถอดเสื้อเลยป่ะอาจารย์
ถอดได้
เอายันอะไรดีอาจารย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมริจมหาเถโร สรโหปัญญลิโพมหาลิโพสพิสไทยเพวันตุเมสปาตะกออ้าวโอเคข้างหน้าอ้าวพูดทางนี้เลย
เดี๋ยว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 
ถอยหลังถอยหลังอ้าว
มีนี่มาเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวแป๊บ มีทอง แป๊บนึงอาจารย์มีทองอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมริจมาเทโร สรโหปัญญลิโพมหาลิโพสพิสไทยเพวันตุเมสปาตะกออายังริเกีย วันนาวันโนสารกาลินโตนัจจกงไม่องสรโหปัญญลิโพมหาลิโพสพิสไทยเพวันตุเมปิยังเมเม หิหิอักระยันตังสันตังหิหิอักระยันตังสันตังวิตังกะเรหิ หิหิอะเงียนโทกนัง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 หิหิอักระยันตังสันตังวิตังกะเรหิ นะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมบลิจมหาเถโร สรโหปัญญลิโพมหลิโพสเปียสไทยเพวันตุเมสปาตะกออายังริเจียววันนะวันโนสารกาลินโตนัจจะคงไม่หงสรโหปัญญลิโพมหลิโพสเปียสไทยเพวันตุเมปิยังเมเมมณีมณีจันดามหาลุยนโมสัมปรมาปรมาปิยังเมเมรัตจันดาสะสะโกปรมะทิโตเอติเจตัง ปริเจตังหิหินโมปทิยะนะเมเอาเจตาสมิสังคมาเปริสาทุทิพันเตวเนสันเตชโมไอ
อัครพล
อักพลใช่ไหม
ครับ
โอมผู้เพียมาผู้เพียนเมียปีติโอมหาประพรมตึมนผู้ทวมุนเนี่ยอักพลอ้อยละออสัตนงวกายกับวงกายกลาปรสไตรเคยเนี่ยอักพลปีงายเจ็บนิสลีเนี่ยเนี่ยอัก พลอออจังฟานสไลเนี่ยอักพลจะเจ็ดมันหิเมียเมีย สัมบลีจะหิหิอักระยันตังนมุจะพิสักเทพจะพิกษานเมียปิติ วะจะเพียกสานเมียปิติจะเพียกสานเมียจะเพียกสะโอมเบอร์บุสปนมเคลื่อนสปนมนมุกอักพลอาเลือนจับจิตไหลมีจิตมกจับปยับด้วยครู อักพลสระประนาชนาพนานากรุณาเมตาภิกขุยสะริเจียเมสเกเมสกูนบูตะหิอมปิเจียโทวรนเปิดเมสงาสาวผู้ฟังจองยกเดิมปรึกษา จึงสตรีสตาอปิงแต่ตักทงอีอมจีครัวเนี่ยอักพลในออด้วยไวออด้วยปีในไทยเนี่ยอักพลออด้วยเปรียติดปิจันกันไกปูปรึก อ้อยประใส่ปูลึกเนี่ยอักพลไตบูอมเลยมาลีอมเลยมาลีลุยจังปีคลายจังเป็นโกอมตีคลายคลายสารกาอมตีคลายคลายเตรเป็นมาโอเพียครัวเนี่ยอักพลจะใส่เลนทอง ประเทียงมสถิที่แมงสถิสังขังไปสถิปโทลุยธโมลุยสังโคลุยปะเทียงรีเรียทแมงรีเรียสังขังรีเรีย สารกาทั้งหลายเฮมังสารกางนางเดินทองไฟพัดคงเกียออยปรใส่ไม่จุบจมเนี่ยอักพลหิเมียหิอะเกชาย เจติเจตังปะระโมไตเต หิหิอักระยันตังสันตังวิตังกะริหิหิอักระยันตังสันตังวิตังกะริหิ สัมปลีสาสัมปลีจะมหาเทโรสโรโหปัญลิโพมหลิโพสเปียสไทยพวันโตเมปิยังเมเมอุอุเมตาสภิสิกขามหาลิเพียงสเปียโกเทงมณีสันติอะมิตาอุเมตานะสเนหาสเปียโกเทมณีสันติ เจติเจตังปะระโมไตเต อ้าวหันนามณีเลย หิหิอักระยันตังสันตังวิตังกะเรหิหิอักระยันตังสันตังวิตังกะเรหิหิอักระยันตังสันตังกะเรหิสัมปลีจะมาเทโรสโรโหปัญลิโพมหลิโพสเปียสไทยพวันโตเมสปาตโกอายังริเจียวนะวันโนสรกาลินโต น่าจะของไม่ของสโรโหปัญลิโพมหลิโพสเปีย